นั่งห้อยขาข้างเตียง เตะขามาด้านหน้า จนรู้สึกตึงบริเวณข้อพับ ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ทำข้างละ สิบ ครั้ง วางมือสองข้างบริเวณหน้าขา โน้มตัวมาด้านหน้า จากนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืน ตัวตรง โน้มตัวมาด้านหน้า ค่อยๆลงนั่งกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ลงนอนหงาย เหยียดขาตรง กระดกข้อเท้าขึ้นลง โดยเวลากระดกเท้าให้รู้สึกตึงที่น่อง ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ถีบปลายเท้าลง ให้รู้สึกตึงบริเวณหน้าแข้ง ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ทำสลับกัน สิบ ครั้ง นอนหงาย ชันเข่าขึ้นหนึ่งข้าง จากนั้นงอเหยียดเข่าฝั่งตรงข้าม ทำข้างละ สิบ ครั้ง นอนหงาย ชันเข่าขึ้นหนึ่งข้าง ค่อยๆยกขาฝั่งตรงข้ามขึ้น โดยระหว่างที่ยกให้เข่าเหยียดตึง ไม่งอเข่า ยกเท่าที่ทำได้ ขึ้นลงสลับกัน สิบ ครั้ง นอนหงาย ชันเข่าขึ้นสองข้าง มือทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัว ยกสะโพกขึ้น ลอยพ้นจากพื้นเตียง ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ทำสิบ ครั้ง